On all the time, 'cause I honestly believe in you. Holding on, they drag on, stupid girl. I should have known, I should have known. I'm not a princess, it's in a fairy tale. I'm not the one you sweep off her feet. Read her up stairwell, is it Hollywood? It's just a small town. I was a dreamer before you went and let me down. Now it's too late for you and your white horse to come around. Maybe I was naive, got lost in your eyes, and never really had a chance. My mistake, I didn't know to be in love you have to fight to have the upper hand. I had so many dreams about you and me, happy ending. Now I know I'm not a princess, it's in a fairy tale. I'm not the one you sweep off her feet. Read her up stairwell, is it Hollywood? It's just a small town. I was a dreamer before you went and let me down. Now it's too late for you and your white horse to come around. And there you are on your knees, begging me forgiveness, begging for me, just like I always wanted. But I'm so sorry, 'cause I'm not your princess.
สบายดี มาวันนี้มาเจอกับสาวติ๊กซองสะใภ้ฝรั่งเศสอีกแล้ว สบายดีจากประเทศฝรั่งเศสเด้อทุกคน ตอนนี้อยู่ฝรั่งเศสเป็นเวลา สิบโมงสิบเจ็ดนาทีตอนเช้านี่แหละว่าซั่นซะหั่นแหละมื้อนี้กลับมาโหมดเก่าก็คือมานั่งเว้าให้ทุกคนฟังอีกแล้วมาเฮ็ดคลิปเว้าให้ทุกคนฟังอีกแล้วเพราะว่าห้ามื้อลูกชายสาวติ๊กพักโรงเรียนสาวติ๊กบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปวิดีโอเว้าเลย ตอนนี้อยู่กับลูกสาวสองคนแล้วก็เลยมีเวลา แต่ก็สิบ่มีเวลาหลายเห็นบ่ต้นคลิป ยากยากลูกสาวลูกสาวสาวติกละก่อนสินอนละยากสาวติกต้องได้อ่านนิทานต้องได้ฮ้องเพลงแล้วก่อนสิหลับเพิ่นไฟกับตัวเองล่ะสู้กับตัวเองฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัดก่อนสิหลับโอ้ย นั่นแหละ เอ้ามาเข้าเรื่องก็คือมื้อนี้สาวติกสิมาเว้าประเด็นที่ว่าเป็นหยังเมียฝรั่งจึงมักเอิ้นตัวเองว่ามาดามมาดามแต่สำหรับสาวติกเองสาวติกบ่เคยเอิ้นตัวเองว่ามาดามจักเทื่อ <laughs> ถึงว่าสาวติกสิเป็นเมียฝรั่งแต่สาวติกก็บ่เคยเอิ้นว่ามาดามมาดามจักเทื่อ ก็คือว่าอยู่ในคลิปแนะนำตัวเองสาวติกอันเว้าในเชิงตลกว่าสิว่าสิเน่ตอนนี้สาวติกเป็นมาดามแล้วเด้อสิเน่แต่ว่าความหมายของสาวติกก็คือคำว่ามาดามของสาวติกก็คือตอนนี้สาวติกดำเหลือเกินมาดำ เพราะว่าสาวติกดำเหลือเกินแล้วตอนนี้โดยเฉพาะยามฮ้อนโอ้จนเขียวเลยเด้อ <laughs> เกือบเขียวเลยนี่เออเอ้า นั่นแหละมามาเข้าเรื่องก็หั่นแหละแล้วก็บ่แม่นแต่ซ่องสาวติกได้ที่เจอก็คือว่าสาวติกมักไปอันเบิ่งอันซ่องเมียฝรั่งคนอื่นๆคือกันก็คือสาวติกมักเห็นคอมเมนต์ที่ว่าทำไมเมียฝรั่งชอบอ่าเรียกตัวเองว่ามาดามมาดามสินะแล้วมื้อนี้สาวติกก็เลยโอเคมีไอเดียปิ้งสิมาเว้าสู่ทุกคนฟังดีกว่าเนาะ แต่ว่าสิ่งที่สาวติกสิเว้านี้สาวติกสิบ่กวมรวมอันเมียฝรั่งทุกคนอยู่ในโลกได้ สาวติกสิเว้าเฉพาะอยู่ประเทศฝรั่งเศสก็คือเว้าง่ายๆสาวติกสิเว้าเฉพาะคำว่ามาดามอยู่ประเทศฝรั่งเศสว่าซั่นซะ เพราะว่าถ้าสาวติกสิเว้ากวมรวมอันเมียฝรั่งทุกคนละบ่เพราะว่าเมียฝรั่งทุกคนมัน หลายประเทศว่าซั่นซะ เพราะว่าคนลาวเฮาอันบ่ว่าสิเห็นอันผู้หญิงไปแต่งงานกับสาวอเมริกา คนลาวเฮาก็เอิ้นเมียฝรั่งบ่ว่าสิไปแต่งงานกับคนสเปนคนลาวเฮาก็เอิ้นเมียฝรั่งหั่นแหละก็หั่นล่ะสาวติกก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสาวติกสิบ่กวมรวมเมียฝรั่งสาวติกสิเว้าเฉพาะอยู่ประเทศฝรั่งเศสว่าซั่นซะก็คือว่าทุกอย่างที่สาวติกสิเว้าสาวติกผ่านอันสาวติกผ่านการถาม ถามผัวหั่นแหละกับถามแม่ย่าว่าซั่นซะเพราะว่าเขาเป็นคนฝรั่งเศสเด้เนาะเขาเจ้าน่าจะฮู้ดีเกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศสว่าซั่นซะ ทุกๆอย่างที่สาวติกสิมาเว้าสาวติกต้องได้ถามก่อนได้ถ้าว่าเป็นอีหยังที่นอกเหนือความรู้ของสาวติกสาวติกต้องถามก่อนก็หั่นแหละก็ ก็ ก็เรื่องนี้ก็เป็นในเรื่องนึงที่สาวติกถามผัวถามแม่ย่าว่าซั่นซะแล้วสาวติกก็ใช้เวลาโดนได้อันทำความเข้าใจ ก่อนที่สาวติกสิมาเฮ็ดคลิปว่าซั่นซะเอ้าสาวติกบ่ฮู้ว่าเมียฝรั่งอันประเทศอื่นๆแล้วเขาเจ้าเว้าจังใดเป็นหยังเขาเจ้าจึงเอิ้นตัวเองว่ามาดามมาดามแต่ว่าสำหรับสาวติกอะสาวติกก็เป็นเมียฝรั่งแต่สาวติกบ่เคยเอิ้นตัวเองว่ามาดามว่าซั่นซะเอ้ามาเข้าเรื่อง ก็คือคำว่ามาดามอยู่ประเทศฝรั่งเศสแล้วเมื่อก่อนเขาเจ้าใช้แทนสำหรับอ่า เมียอันคนที่มีฐานะก็คือเมียของผู้ใหญ่ว่าซั่นซะเมื่อก่อนประเทศฝรั่งเศสอ่าปกครองโดยระบบกษัตริย์นี่ว่าซั่นซะแล้วก็เลยเขาเจ้าใส่อ่าคำว่ามาดามให้กับอ่าเฉพาะเมียของผู้ใหญ่หรือว่าคนมีเงินเมียของคนมีเงินว่าซั่นซะ แล้วบัดนี้ต่อมาหลังจากอันอ่ะอันนี้เควินเว้าให้สาวติ๊กฟังว่าเมื่อก่อนนั้นประเทศฝรั่งเศสอันปกครองโดยระบบกษัตริย์แม่นหลังจากนั้นแล้วเขาเจ้าอันลบล้างระบบกษัตริย์โดยการอิหยังตัดหัวสาวติ๊กย้านย้านโอ้แต่ว่าสาวติ๊กบ่ได้สนใจหลายเพราะว่าสาวติ๊กย้านเกี่ยวกับเรื่องอันแบบนี้ล่ะตัดหัวแบบนี้ล่ะสาวติ๊กย้านนั่นแหละคร่าวๆซื่อๆสาวติ๊กสิบ่เว้าเจาะลึกเควินเว้าให้สาวติ๊กฟังว่าเขาเจ้าตัดหัวคนรวยตัดหัว กษัตริย์ว่าซั่นซะนั่นแหละแล้วบัดนี้หลังจากที่เขาเจ้าลบล้างระบอบกษัตริย์แล้ว เขาเจ้าก็เอาคำว่ามาดามแล้วมาใส่กับผู้หญิงทุกคน ผู้หญิงทุกคนที่แต่งงานแล้ว แล้วก็ส่วนผู้หญิงที่โสดผู้หญิงที่บ่แต่งงาน เขาจะใส่คำว่าใส่คำว่าอัน mademoiselle เอ่อบอกไว้ก่อนสำเนียงสาวติกอ่ะมันสิบ่เป๊ะเวอร์เด้อแต่ว่าสาวติกสิเขียนให้ทุกคน mademoiselle ว่าซั่นซะอืม นั่นแหละ แล้วบัดนี้ก็อยู่ฝรั่งเศสก็ใส่ตัวนี้มาก็คือคนโสดต้องใส่ mademoiselle อ่าคนแต่งงานต้องใส่มาดามนั่นแหละ แล้วก็บัดนี้อ่า ปี สองพันสิบสอง ปี สองพันสิบสอง อันประเทศฝรั่งเศสเลยเลยยกเลิกอันกฎตัวนี้ล่ะกฎที่ว่าต้องอันคนแต่งงานต้องใส่มาดามคนโสดต้องใส่ mademoiselle นั่นแหละ เขาจะยกเลิกกฎตัวนี้ก็คือว่าทุกคนล่ะผู้หญิงทุกคนที่แบบเวลาที่เราไปอันติดต่อเวียกงานต้องใช้คำว่ามาดามหมดเลยว่าซั่นซะเควินว่ามันเป็นเกี่ยวกับอันอหย่างสิทธิสิทธิความเป็นส่วนตัวว่าซั่นซะเพราะว่าเราบ่จำเป็นต้องมาบอกว่าค่อยโสดค่อยแต่งงานอะสินะก็หั่นแหละเขาเจ้าก็เลยยกเลิกตัวนี้ว่าซั่นซะ เอาแล้วแหละแล้วบัดนี้หลังจากอันปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมาปี สองพันสิบสอง เขาเจ้ายกเลิกอันคำว่า mademoiselle ว่าซั่นซะแต่ว่ามันก็บ่ได้ยกเลิกโดยทีเดียวดอกสำหรับสติกว่ามันขึ้นกับบางคนซื่อๆดอกเพราะว่าสติกก็ยังเจออยู่ตัวอย่าง อ่าเวลาสติกไปเดิน เวลาสติกไปย่างกับลูกสาว โอเค มีคนมาทักทายสติก bonjour madame มาสินะเขาเขาเจ้าเอิญสติกมาดาม bonjour madame แต่ว่าเวลาที่เขาจะไปทักทายลูกของสติกล่ะเขาจะว่า bonjour mademoiselle อะสินะฮั่นแหละก็ฮั่นแหละมันก็แบบก็ฮั่นแหละก็คือว่าหลังจากปี สองพันสิบสอง หลังจากเขาเจ้าอันยกเลิกตัวนั้น เขาเจ้าก็มาใส่คำว่ามาดามกับทุกคนเลย แต่ว่าเควินก็ยังมาบอกสติกว่า โอ้ยกับบ่แม่นทุกคนเลยมันขึ้นกับบางคน คือที่ตัวอย่างสติกบอกไปเมื่อกี้แม่นบ่เออลูกสติกเขาว่า mademoiselle แต่มาอ่าแต่ว่าสติกล่ะ เขาจะว่ามาดามวินกับบอกสติกคือกันได้ ตัวอย่างเวลาสติกไปเดินแม่นบ่เวลาสติกก็เว้าง่ายๆ ตัวอย่างเวลาสติกไปเดินล่ะแม่นแล้วเขาจะสิเอิ้นสติกมาดามเพราะว่าสติกไปกับลูก เควินว่าถ้าสติกไปคนเดียวแน่นอนเขาจะสิว่าว่า mademoiselle <laughs> เขาจะเบิ่งหน้าว่าซั่นซะเนาะเออเบิ่งหน้าหุ่นสติกยองตัวเองว่าตัวเองอันหน้าบ่แก่แม่นบ่เออเอ้าไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs> บ่ได้ยองเด้อมันบอกไปอัตโนมัตินั่นแหละ เอาแล้วบัดนี้ก็หั่นแหละ แบบเขาเจ้ายกเลิกจังได๋สติกกับฮูก็คือว่าแหละทุกคนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสหลายปีหรือว่าอยู่โดนที่ฮูเกี่ยวกับข้อตัวนี้ละอธิบายบอกสติกแด่ว่าซั่นซะสติกก็สิได้จดจำไว้เป็นความรู้อืม ก็หั่นแหละหลังจากนั้นล่ะซุมื้อนี้เขาเจ้าก็อันมาใส่มาดำหมดแล้ว เพราะว่าบ่ว่าสิเฮาไปติดต่อเวียกงานหยังจังซี่นะ บอกง่ายๆกับคนที่มีอันมีอันเบิ่งหน้ามีอายุแด่เขาเจ้าใส่ว่ามาดามว่าซั่นซะเนาะคนที่ไปเบิ่งหน้าเป็นเด็กน้อยเขาเจ้าใส่ว่า mademoiselle ว่าซั่นซะเออเอา อ่ะสรุปแล้วแล้วเว้าง่ายๆเนาะเว้าง่ายๆคำว่ามาดามอยู่ประเทศฝรั่งเศสก็เป็นคำนำหน้าสำหรับผู้หญิงซื่อๆเวลาที่เราไปติดต่อเวียกงานต่างๆว่าซั่นซะ อืมแบบสติกเวลาสติกไปอันไปห้างเรือไปห้านขายยาไปหยังเขาจะว่ามาดามบ่ว่าสิไปห้านตัดผมเขาจะก็ต้องเอิ้นมาดามมาดามนะเพราะว่าเขาจะบ่ฮู้จักเฮานี่เขาจะสิบ่เว้าว่าชื่อเนาะอืม มาดามมาดามก็คืออันนี้ก็คืออันอันนี้สาวติ๊กบอกแล้วบ่ฮึว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศสเขาจะเว้านามสกุลก่อนล่ะ ก็คือว่าตัวอย่างสาวติ๊กเขาจะเว้าอันมาดามสุขสวัสดิ์จังซี่เขาจะสิบ่เว้ามาดามติ๊กเขาจะสิขึ้นต้นโดยนามสกุลต่อท้ายด้วยอันชื่อลิ้นจังซี่นะอยู่แบบอยู่ลาวเฮาล่ะขึ้นต้นโดยชื่อลิ้นแม่นบ่ขึ้นต้นโดยชื่อแล้วต่อท้ายโดยนามสกุลแม่นบ่แต่ว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศสบ่เป็นจังซั่นอยู่ประเทศฝรั่งเศสเขาจะขึ้นต้นด้วยนามสกุลต่อท้ายโดยชื่อเอออันนี้ก็เป็นแปลกคือกัน แต่สาวติ๊กจื่อสาวติ๊กบอกแล้วบ่อืม <laughs> แต่บ่เป็นหยังนะเว้าทุกคลิปแหละจังทุกคนจังสิจื่อเอ้า เอากันแหละสรุปรวมแล้วคำว่ามาดามอยู่ประเทศฝรั่งเศสก็จังซันแหละใส่แทนสำหรับผู้หญิงซื่อๆมันเป็นคำนำหน้าอันคำนำหน้าของผู้หญิงว่าซั่นซะมาดามมาดามอันนี้เออ แล้วก็เว้าง่ายๆ ถ้าเจ้าอยากเป็นมาดามเจ้าบ่ต้องแต่งงานกับฝรั่งก็ได้เจ้าบ่จำเป็นต้องเป็นเมียฝรั่งว่าซั่นซะเจ้าก็แค่มาเที่ยวประเทศฝรั่งเศสก็ได้ เจ้าสิ <laughs> ได้ยินมาดามมาดามแต่เราบ่ว่าเจ้าสิไปอันในห้างเจ้าสิไปกินอาหารเขาเจ้าก็สิว่ามาดามกับเจ้าหมดแหละหั่นแหละมันเป็นคำนำหน้าเท่านั้นซื่อๆว่าซั่นมันบ่ได้มีอีหยังพิเศษพิสงอีหยังดอก ก็คือบางคนหั่นแหละมันก็ ก็อันนี้สาวติ๊กต้องย้ำอีกว่าสาวติ๊กบ่ได้บ่ได้ฮู้ว่ามาอันเมียฝรั่งประเทศอื่นเป็นหยังเขาจะเอิ้นมาดามอะอันนี้สำหรับอยู่ประเทศฝรั่งเศสว่าซั่นซะต้องเว้าหลายเทื่อแด่เดี๋ยวสิ อันแฟนคลับ เอฟ ซี ของเมียฝรั่งคนอื่นสิมามา attack สาวติ๊กสาวติ๊กเป็นคน sensitive แด่ <laughs> สาวติ๊กบ่อยากไปเฮ็ดคลิปวิดีโออธิบายคอมเมนต์ก็หั่นแหละในมุมของสาวติ๊กสาวติ๊กก็บ่ฮู้เพราะว่าสาวติ๊กบ่เคยเอิ้นตัวเองว่ามาดามเพราะว่าคำคำว่ามาดามเป็นอันคำเอิ้นเป็นคนอื่นเอิ้นเฮาว่าซั่นซะอยู่ประเทศฝรั่งเศสเป็นคำ นำหน้า <laughs> สำหรับผู้หญิงว่าซั่นซะพุ่นว่าสาวติ๊กนะเออ นั่นแหละเอ้าก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ที่เฮ็ดให้สาวติ๊กมาอยากมาเว้าก็คือว่า สาวติ๊กอันแบบเห็นอ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์หลายๆซ่องอะสินะคอมเมนต์อยู่หลายๆซ่องแล้วก็สาวติ๊กก็มาถาม มาถามเควินถามเควินเกี่ยวกับนี้สาวติ๊กก็ถามว่าเอออันอันเจ้าฮู้บ่อันเมียฝรั่งทุกคนเป็นมาดามได้สาวติ๊กว่าเฮ้ยเมียเมียฝรั่งทุกคนเป็นมาดามเควินว่าบ่ต้องเป็นเมียฝรั่งก็เป็นมาดามทุกคนแหละผู้หญิงเควินว่าว่าสิแล้ววันนี้เราอันเควินก็เลยอธิบายให้สาวติ๊กฟังแล้วก็สาวติ๊กก็เลยโอเคมาเฮ็ดคลิปวิดีโอดีกว่าหั่นแหละก็หั่นแหละสรุปรวมแล้วคลิปนี้สาวติ๊กมาเว้าสู่ทุกคนฟังซื่อๆว่าคำว่ามาดามอยู่ประเทศฝรั่งเศสแล้วมันเป็นจังไดว่าซั่นๆเนาะก็มันทั้งหมดก็เป็นจังซั่นแหละมันเป็นคำว่ามาดามเป็นคำนำหน้าสำหรับผู้หญิงว่าซั่นซะ อ่ะสำหรับคลิปนี้สาวติ๊กต้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามสาวติ๊กเด้อสบายดี